เพนทากอนเตรียมส่ง THAAD พร้อมทหารอเมริกันเสริมกำลังให้อิสราเอล ย้ำชัดสหรัฐพร้อมอยู่เคียงข้างในการต่อสู้กับภัยคุกคามจากอิหร่าน
YWORLD
กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการเตรียมจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับสูง หรือที่เรียกกันว่า THAAD รวมถึงระบบต้านขีปนาวุธและกองกำลังทหารสหรัฐ เพื่อผนึกกำลังกับกองทัพอิสราเอลในการป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากอิหร่าน THAAD หรือ Terminal High Altitude Area Defense เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสูงของสหรัฐที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธในบรรยากาศระดับสูงในช่วงท้ายของการบิน Terminal Phase โดยใช้เทคโนโลยี Hit to Kill ซึ่งหมายถึงการทำลายขีปนาวุธโดยการชนให้เกิดการระเบิด ทำให้ไม่ต้องใช้หัวรบระเบิดแบบเดิม THAAD นะคะยังเป็นส่วนสำคัญของระบบป้องกันทางอากาศแบบหลายชั้นของสหรัฐทำงานร่วมกับระบบอื่นๆ เพื่อให้การป้องกันขีปนาวุธมีความครอบคลุมในระยะและระดับความสูงที่แตกต่างกันค่ะ THAAD ประกอบด้วยเครื่องยิงขีปนาวุธที่ติดตั้งบนรถบรรทุก หก เครื่อง และเรดาร์ศักยภาพสูงที่สามารถสแกนและระบุเป้าหมายจากระยะไกล ระบบนี้สามารถช่วยเสริมสร้างการป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลที่แข็งแกร่งอยู่แล้วให้มีศักยภาพสูงยิ่งขึ้น โดยปกติระบบนี้ต้องใช้ทหารประมาณ หนึ่งร้อย นายในการปฏิบัติการค่ะ นายพลแพทไรเดอร์นะคะ โฆษกของเพนทากอนระบุค่ะว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ลอยออสติน ได้รับคำสั่งตรงจากประธานาธิบดีโจไบเดน ให้ส่งระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยไปช่วยเหลืออิสราเอลทันที เพื่อแสดงถึงการยืนเคียงข้างอิสราเอลในการรับมือกับภัยคุกคามจากอิหร่าน โดยเฉพาะหลังจากที่กรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลถูกขีปนาวุธจากอิหร่านโจมตีไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูก เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ การส่งทหารสหรัฐไปยังอิสราเอลในครั้งนี้ ถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักค่ะ ยกเว้นในกรณีที่มีการซ้อมรบร่วมกันตามปกติ แต่ครั้งนี้ถือเป็นการปรับแผนใหม่เพื่อสนับสนุนอิสราเอลและป้องกันพลเมืองสหรัฐ โดยที่ผ่านมาทหารสหรัฐนะคะ ก็ได้ช่วยเหลืออิสราเอลในการป้องกันเรือรบ แต่เป็นการปฏิบัติการนอกพรมแดนของอิสราเอลเท่านั้นค่ะ ด้านพลตำรวจโทนาดาบโชชานีโฆษกกองทัพอิสราเอลนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความขอบคุณไปยังสหรัฐสำหรับการสนับสนุนด้านระบบต้านขีปนาวุธ แม้ว่าจะยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าระบบ THAAD จะมาถึงเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ในฝั่งของอิหร่านนะคะ อับบาส อารักซี รัฐมนตรีต่างประเทศได้ออกมาแสดงความกังวลผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าการที่สหรัฐส่งกองกำลังและระบบป้องกันเข้ามาสนับสนุนอิสราเอล อาจทำให้ทหารสหรัฐต้องเสี่ยงอันตรายมากขึ้น ซึ่งทางอิหร่านเองก็พร้อมที่จะปกป้องประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศเช่นกันค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนมองนะคะว่าอิหร่านยังพยายามหลีกเลี่ยงการทำสงครามโดยตรงกับสหรัฐ แต่หากสหรัฐตัดสินใจส่งกำลังทหารอย่างเต็มตัวเข้ามาช่วยเหลืออิสราเอล สถานการณ์ในตะวันออกกลางอาจจะรุนแรงขึ้น และอิหร่านอาจต้องปรับแผนการรับมือใหม่อีกครั้ง
YWORLD.